สาเหตุที่ทำให้สัตว์สูญพันธุ์ ผลกระทบที่มนุษย์กระทำกับวงจรชีวิตและห่วงโซ่อาหาร ก่อให้เกิดปัญหาการสูญพันธุ์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 พร้อมแล้วไปรับชมกันค่ะ สาเหตุที่ทำให้สัตว์สูญพันธุ์ ลำดับแรกเลยนะคะ การตัดไม้ทำลายป่า การตัดไม้ทำลายป่าเป็นการทำลายแบบสิ้นเชิง สัตว์ป่านอกจากไม่มีที่อยู่อาศัย ไม่มีแหล่งอาหาร แล้วยังไม่มีแหล่งสืบพันธุ์ด้วยนะคะ ป่าทำไร่เลื่อนลอย ก็ทำให้สัตว์ป่าตายหมด ต้นไม้ก็ตายหมดนะคะ กลุ่มคนที่มักจะเผาป่าเป็นประจำนะคะ เขาเรียกว่ากลุ่มคนเผ่าผีตองเหลือง ที่ชอบเผาป่าทำไร่เลื่อนลอย กลุ่มคนเหล่านี้จะอยู่กลุ่มหนึ่งประมาณ 6-7 ครอบครัว แล้วก็ย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆ โดยบ้านพักผีตองเหลือง จะเป็นแบบเพิงหมาแหงน ลักษณะบ้านพักนะคะ แบบเพิงหมาแหงน จะหลังคาเนี่ยมุงด้วยใบตองนะคะ เขาเชื่อเรื่องผีป่านะคะ ใบตองเหลืองเมื่อไหร่เขาก็จะย้ายถิ่นฐานหายไปนะคะ ทำให้คนตั้งชื่อกลุ่มเหล่านี้ว่าผีใบตองเหลือง ต่อไปเป็นการจับปลาแบบผิดวิธี ทำลายล้าง เช่นการระเบิดปลา เด็กๆไม่ควรเลียนแบบนะคะ ระเบิดนี้ทำเอง เมื่อระเบิดแล้วมันจะทำลายล้างแม้แต่ปลาเล็กปลาน้อยก็ตายหมดนะคะ การช็อตปลาด้วยไฟฟ้า ก็ทำให้สัตว์เล็กสัตว์น้อยตายเบือเป็นเบือเหมือนกันนะคะ
Phi. Để đây cho. Được rồi. Khởi đầu. Nó bò đi rồi đâu.
ผิดกฎหมายด้วยนะคะ
Chạy à? Chạy đục lối nước à? Phi à?
ปลาเมื่อถูกช็อตจะน็อกนะคะ แล้วก็สลบไปหรือบางตัวตัวเล็กอาจจะถึงตายได้นะคะ ส่วนที่มันน็อกและจมอยู่ในน้ำแล้วเก็บมาไม่หมด
To nhỉ?
ก็จะ สูญเปล่านะคะ
Chấm phiếu. Anh ấy đặt luôn là người con cá rồi. Con gì ấy? Con nữa đây. Nhiều cái phi nhỉ? Một con chạy luôn.
ล่าสัตว์ไปขายผิดกฎหมายนะคะ มีกฎหมายคุ้มครองสัตว์ป่า การล่าสัตว์ไปขายหรือเอางาไปขายหรือเอาอวัยวะไปขาย ผิดกฎหมายทั้งสิ้นค่ะ ลอบล่าสัตว์ป่า เจ้าหน้าที่จับได้ถูกปรับจับติดคุกนะคะ ช่วงนี้นะคะนิยมเปิดพิสดารนำแมลงหนอนด้วง แมงดา รถไฟ ตั๊กแตน จิ้งหรีด นานาชนิดมาทอดขายเป็นที่นิยมนะคะ ใช้อวนตาถี่จับปลา ปลาเล็กปลาน้อยก็จะขึ้นมาหมดนะคะ ทำให้ ปลาตัวเล็กไม่สามารถเจริญเติบโตได้ นอกจากจับปลาตัวใหญ่แล้วตัวเล็กก็ ขึ้นมาตายเปล่านะคะ อันนี้ผิดกฎหมายเช่นเดียวกันนะคะ ต้องใช้อวนตาห่างๆใหญ่ๆนะคะ การล่าสัตว์ในฤดูวางไข่และผสมพันธุ์ มันก็จะตัดวงจรชีวิตนะคะ โดยที่คนมักนิยมนำไข่มารับประทานและปรุงอาหาร ไข่ปลาสลิดอร่อยนะคะ เด็กๆเคยทานไหมคะ นี่ก็เป็นการตัดวงจรชีวิตของมันเหมือนกันนะคะ นี่ต้มยำไข่ปลาค่ะ เด็กๆเคยทานกันไหมคะ ในหนึ่งช่อในหนึ่งตัวเนี่ย ปลาจะออกลูกประมาณ 500 ถึง 2,000 ฟองต่อหนึ่งตัว ถ้าเป็นปลาขนาดใหญ่เนี่ยจะออกเป็น 5,000 ฟองเลยนะคะ ปูนะคะ ไข่เต็มท้องสีเหลืองเลยนะคะ เขาวางไข่ผสมพันธุ์เราไปจับปูมาหนึ่งตัว แทนที่ปูจะดูโลก 1,000-2,000 ตัวก็สูญสิ้นไปกับต้มยำลวกจิ้มนะคะ ลองฟังเพลงนี้ดูว่าในเนื้อเพลงนะคะ มีอะไรเกี่ยวกับวงจรชีวิตของสัตว์
มื้อนี้เฮียนข่อยเพิ่นไปแต่สายหอย ลงทงหาหอยหาเห็ดและหาปลา เพิ่นสอนอยู่บวกเพิ่นได้หวกมาเขียดขี้นาแมงดาและกบน้อย
มื้อนี้เฮียนข่อยประมาณ6 โมงแลงเพิ่นเฮ็ดแนวกินแลงหอมหินหินกินตามดัง มีตำบักหุ่งหมกฮวกและกุ้งห่างถอนหายใจดังๆกำลังนั่งแม่ค่อยใส่
ซึ่งอยากสิฮ้องอยากสิให้เพิ่นบอกพอให้เฝ้าไปเอาห่อหมกหัวให้ป้าสากรเบิ่งไปฮอดเฮียนป้าเอิ้นหาป้ามากะฮอนป้าเฮาบ่อยู่บ้าน
ห่อหมก
เป็นไงบ้างคะ ห่อหมกฮวกนะคะ เป็นวงจรชีวิตของกบค่ะ ระยะที่1 ระยะที่2 ระยะที่3 และระยะที่4 ฮวกนะคะก็คือระยะที่3นะคะ แล้วก็กบระยะที่1ที่คนนับมักไปทำเป็นอาหาร ระยะที่3จะถูกตัดออกไปในอนาคตเราอาจจะไม่มีกบให้เห็นเป็นตัวเป็นๆแล้วนะคะ ห่อหมกฮวกรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ ใน1ห่อก็จะมีประมาณ 5 ถึง 100 ตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ผสมกับผักแล้วก็เครื่องปรุง ผัดเผ็ดฮวกค่ะ กินกับข้าวเหนียว แซ่บอีหลีเด้อ เลี้ยงฮวกเป็นรายได้ขายโลละ400บาท 1 โลก็เยอะนะคะ น่าจะประมาณเป็นพันตัวทีเดียว นอกเหนือจากเอาฮวก นะคะ หรือลูกอ๊อดนะคะ ไปทำเป็น ฮวกห่อหมกแล้วยังเอากบตัวเป็นๆใหญ่ๆไปทอดกระเทียม ลำดับต่อไปเป็นไข่มดแดง นะคะ ไข่มดแดง ก็สรรหามากินกันเนาะภาคอีสานนะคะ อร่อยเขาบอกว่าอร่อยมากนะคะ โลหนึ่งไม่ใช่ถูกๆนะคะ ไข่มดแดงกิโลกรัมละ 1,000 บาท 1 กิโลเนี่ยมีไข่เป็นพันๆหมื่นๆฟองเลยค่ะ สรุปการที่มนุษย์กระทำกับสิ่งมีชีวิตทำให้สัตว์สูญพันธุ์ นอกเหนือจากภัยธรรมชาติแล้ว มนุษย์ยังทำเรื่องต่อไปนี้ ตัดไม้ทำลายป่า เผาป่าทำไร่เลื่อนลอย ล่าสัตว์ในฤดูวางไข่และผสมพันธุ์ จับปลาผิดวิธีแบบทำลายล้าง เช่น ช็อตปลา ระเบิดปลา ใช้อวนตาถี่จับปลา นำแมลงไข่หนอนต่างๆมาทอดเป็นเปิบพิสดาร และล่าสัตว์ไปขาย เหล่านี้เป็นสาเหตุที่ทำให้วงจรชีวิตได้รับผลกระทบกระเทือน ไปจนถึงห่วงโซ่อาหารและระบบนิเวศนะคะ จบแล้วค่ะ วันนี้ได้สาระอะไรน่ารู้ ชอบใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำความรู้ดีๆมาฝากอีกค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ